การเปลี่ยนบูชพัดลมนะครับ เปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังครับ อาการของเครื่องคือ เวลาเปิด แล้วหมุนแต่ไปสักพักมันก็จะหยุดนะครับ เพราะว่าแกนมันร้อนนะครับ นี่ครับ อันนี้บูชเก่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่เราไม่ต้องใช้แบบนี้ครับ เราซื้อแบบรุ่นใหม่มันจะเป็น มันจะไม่มี นูนตัวนี้ออกมาครับ เอาแบบนี้ก็พอครับที่เป็น นะครับ เป็นรูปทรงนะครับ ใส่เข้าไปแทนได้เลยนะครับ เปลี่ยนแกะทั้งบูชหน้าและบูชหลังนะครับ อาการนี้ ถ้าเปลี่ยนเฉพาะหลังหรือว่าหน้ามัน ก็ไม่หายนะครับ เพราะว่า หรือมันบางครั้งก็หายครับ แต่เวลาเราใช้ไปนานๆ มันก็ต้องได้เปลี่ยนอีกตัวนึงอยู่ดีนะครับ ก็ เปลี่ยนทั้งสองตัวให้มันจบๆไปเลยนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บางรุ่นก็ แกะยากหน่อยนะครับพูด ก็ใช้ฝีมือนิดนึง บางรุ่นก็แกะง่ายครับ บางรุ่นก็ยาก เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้ว ก็นี่ครับผมประกอบแล้วก็สอบดูก่อนนะครับ ครับเกียร์หนึ่งนะครับ หมุนได้ครับ ปล่อยไปสักพักไม่ติดนะครับ ทีแรกนี่เปิดแป๊บมันก็ติดแล้วนะครับ ลองดูเกียร์สองนะครับ อันนี้เกียร์สองครับ จะไม่ค่อยเห็นการหมุนของมันเท่าไหร่เพราะยังไม่ได้ใส่ใบนะครับ ลองเกียร์สามนะครับ นี่เกียร์สาม ใช้ได้ครับ บางคนเปลี่ยนแคปตัวนี้นะครับ ไม่หายนะครับ เป็นที่แกนมันติดนะครับ เพราะว่าเวลาบูชมันหลวมมันจะ ทำให้มันแกร่งแล้ว เกิดความร้อน แค่นิดเดียวก็ไม่ได้นะครับพัดลม แค่เก่งนิดเดียวก็ติดแล้วครับ เดี๋ยวลองประกอบใบ ให้เห็นความชัดเจนนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ประกอบใบเสร็จแล้วครับนี่เกียร์หนึ่งครับ เย็นมากเลย ลองลองดูเกียร์สองนะครับ เกียร์สอง นิ่ม นี่เกียร์สาม ประกอบเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนบูชสองตัว หน้าหลังใช้ได้ปกติ ก็ดีกว่าเราทิ้งนะครับ บูชตัวนึงก็ ตัวละสามสิบกว่าบาทก็สองตัวก็หกสิบก็ดีกว่าซื้อใหม่ซื้อใหม่ก็ ราคาพัดลมขายาวยี่ห้อฮาตาริ ก็อยู่ในราคาแปดร้อยกว่าบาทเก้าร้อยมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมซ่อม ใช้เองในร้านนะครับ ก็ จบการรีวิวแค่นี้นะครับ